ไฟเกินอ่ะสองร้อยห้าสิบ กลับมาทำงาน สองร้อยยี่สิบ เวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ไฟตก เก้าสิบ กลับมาทำงานใหม่ สองร้อย เวลา หนึ่ง วิ กระแสเกินโหลดเกิน สิบเอ็ด แอมป์ก็คือ สองพันห้าร้อย วัตต์ เวลา ศูนย์จุดห้า วิ ให้ตัดการทำงาน หน่วงเวลานะครับ หลังจากที่เครื่องตัดไปแล้ว หกสิบ วิ เปิดเครื่องใหม่ ก่อนที่จะให้ตัวนี้จ่ายให้มันหน่วงก่อน ยี่สิบ วินะครับ นี่จบนะครับ กดข้ามไปแบบนี้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านมาดู inverter นะครับในงบราคาประหยัดนะ ถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการ inverter นำไปใช้งานนะครับในบ้านในสวนนะครับในไร่ในนาอะไรต่างๆนะครับมีโหลดการใช้งานไม่เยอะนะครับอยากมีตู้เย็นทีวีนะครับเครื่องซักผ้าหุงข้าวอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราจะซื้อพวกตัวหม้อแปลงราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวที่ประหยัดที่สุดก็จะเป็นพวกตัว switching นะครับตัวนี้นะครับเป็น inverter หม้อแปลง switching นะนะครับเป็นคลื่น pure sine wave แท้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีพวก Monify ซึ่งในทุกวันเนี่ย Monify แทบจะไม่มีแล้วนะครับจะมีแต่คลื่น pure sine wave แบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับขนาด ห้าพันหกร้อย วัตต์นะครับเป็นวัตต์ peak นะนะครับวัตต์สูงสุดของเขานะครับตัวนี้จะมีตั้งแต่ระบบ สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด แล้วก็ หกสิบ เจ็ดสิบสอง ท่านที่จะซื้อไปใช้งานก็ต้องดูแบตเตอรี่ท่านด้วยนะนะครับว่าแบตเตอรี่ของท่านเป็นระบบอะไร วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูตัวนี้นะครับแล้วก็จะแนะนำการต่อการใช้งานนะครับใช้งานยังไงพวกนี้นะครับให้มันทนนะนะครับสัดส่วนใหญ่นะครับเวลาซื้อไปใช้งานนะครับจะต่อแบตเตอรี่เข้าแล้วก็เสียบออกไปใช้งานเลยนะพอโหลดเกินอะไรต่างๆก็ไม่ทนครับพังง่ายนะครับวันนี้ผมมีอยู่สองรุ่นนะนะครับจะมีรุ่นตัว ยี่สิบสี่ โวลต์เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็น สามพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้จะเป็น ห้าพันหกร้อย วัตต์ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูการต่อกันก่อนนะครับการต่อแบบอยู่ในระบบ อันนี้เรียกว่าอยู่ในระบบนะครับในระบบก็คือจะมีแผงนะครับจะมีตัวระบบชาร์จ แล้วก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มี inverter เองนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เอาออกไปใช้งานนะครับ inverter พวกนี้นะครับมันต่อใช้งานง่ายนะนะครับมันจะมีแค่ตัวจุดต่อแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จะมีอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นข้างปลั๊ก เอ ซี output เสียบเอาไปใช้งาน มีอยู่แค่นี้เองนะครับทีนี้ในการต่อนะนะครับถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่นะครับแผงที่เราจะใช้งานเราก็ต้องต่อขนานนะครับมีหนึ่งแผงก็ต่อใช้งานได้นะครับขึ้นอยู่กับ charger เรานะว่า charger เรารองรับกระแสได้เท่าไหร่เออก่อนที่จะใส่แผงก็ต้องดู charger เราก่อนแล้วจะเปิดได้กี่ชั่วโมงนั้นนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับความจุแบตเตอรี่ของเรานะนะครับมีแผงกี่แผงแล้วก็มีแบตเท่าไหร่นะครับส่วน inverter เนี่ยมันเป็นแค่ตัวแปลงนะนะครับมันไม่ได้เป็นตัวเก็บประจุแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวผลิต ถ้า ถ้าต้องการเวลาในการใช้งานก็ต้องคำนวณแบตคำนวณแผงให้เหมาะสมกับโหลดที่เรามีนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีชุดพวกนี้นะนะครับไม่มีแผงไม่มีพวก charger นะครับมีแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวก็สามารถต่อใช้งานได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีแบตเตอรี่ในบ้านเราอยู่แล้วนะนะครับจะเป็นแบตรถยนต์หรือว่าจะเป็นแบตอะไรต่างๆที่เราซื้อมาสำรองไฟต้องการนำไปใช้งานเป็นแค่บางครั้งบางคราวแต่ต้องการ inverter พวกนี้นะครับไปต่อเพื่อที่จะใช้งานโหลด เอ ซี นะครับก็สามารถต่อได้นะนะครับนี่เห็นไหม มันจะมีจุดต่อแบตเตอรี่อยู่นะครับตัวนี้นะครับแค่เอาสายจ้ำจากขั้วแบตแล้วก็มาจ้ำเข้าตรงขั้ว inverter แบบนี้แล้วก็เปิดสวิตช์ปุ่มเดียว นี่เปิดก็สามารถเสียบเอาไฟตรงนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับมันมีแค่สวิตช์ปุ่มเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ห้าพันหกร้อย วัตต์นะนะครับตัวหน้าจอของเขาก็จะมีโชว์ค่าแรงดันแบตเตอรี่แล้วก็โวลต์ เอ ซี output นะครับแล้วก็กำลังวัตต์จะมีปลั๊กตัว เอ ซี output นะครับสองช่องให้นะครับแบบนี้เลยสองข้างนะครับส่วนตัว สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับจะมีแต่จอที่โชว์แรงดันแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ เอ ซี output นะครับจะไม่มีโชว์กำลังวัตต์นะครับแล้วก็จะปลั๊กตัว output เนี่ยจะมีอยู่ตัวเดียวนะครับจะมีอยู่ช่องเดียวนะนะครับสวิตช์อะไรก็เหมือนกันนะนะครับมีปุ่มเดียวนะครับการต่อตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูการต่อใช้งานนะการต่อใช้งานนะครับผมเคยแนะนำไว้ว่า inverter นะถ้าเป็นรูปแบบ switching เนี่ยผมแนะนำให้ท่านใช้งานแค่ครึ่งเดียวอย่าง ห้าพันหกร้อย วัตต์นะที่เขาให้มานะครับเราใช้แค่ครึ่งเดียวก็เท่าไหร่ล่ะก็เอา ห้าพันหกร้อย หารสองนะครับแต่ถ้าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับผมแนะนำให้ใช้งานไม่เกิน สองพันห้าร้อย หรือ สองพัน วัตต์พอ ทีนี้เราจะจำกัดได้ไงนะครับว่าไม่ให้เกิน สองพันห้าร้อย หรือว่า สองพัน เราก็เอาพวกตัวชิโน timer นะครับมาเป็นตัวกำหนดแล้วก็จำกัดกระแสไว้นะครับเนี่ยอย่างพวกตัวนี้นะครับที่ผมเคยแนะนำไปนะครับแล้วก็ inverter นะทุกรุ่นทุกตัวที่ผมทำส่วนใหญ่ผมก็จะใส่ตัวชิโน timer นะครับป้องกันโหลดเกินไฟตกไฟเกินนะครับแม้กระทั่งในตู้ เอ ที เอส นะครับผมก็ใช้พวกตัวชิโน timer นะครับเป็นตัวหน่วงเวลาแล้วก็จำกัดโหลดนะครับวันนี้ผมจะพาท่านมาดูการต่อนะแล้วก็การตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าท่านควบคุมโหลดได้นะครับถ้าท่านควบคุมโหลดได้นะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะสมมุติว่าท่านมีโหลดอยู่กระติกน้ำร้อนนะสักหนึ่งตัวแล้วก็หม้อหุงข้าวอะไรนี้เนาะคือท่านมีอยู่แค่นั้นจริงๆยังไงก็ไม่เกินอยู่แล้วเนี่ยท่านไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาไปติดตั้งในบ้านนะเป็นบ้านเป็นสวนก็ใช้งานหลายคนอย่างเงี้ยนะครับบางคนมาก็เสียบนู่นนี่นั่นอันนี้คือเราจะไม่สามารถควบคุมโหลดได้นะครับเราก็ต้องเอาตัวชิโน timer พวกนี้นะครับไปจำกัดไว้ดีที่สุดนะเวลาโหลดเกินนะครับสมมติว่าเราตั้งไว้ที่ สองพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์ สมมุติว่ามีคนเอาอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับมามาเสียบนะตรงที่เราต่อไว้เนี่ยเกิน สองพัน ตัวชิโน timer ก็จะตัดนะครับตัวนี้ไม่ตัดนะตัวนี้ยังคงทำงานอยู่ตัวนี้จะเป็นตัวตัดทีนี้ไอ้ตัวชิโน timer นะนะครับมันสามารถตั้งค่าแบบละเอียดได้เลยนะครับว่าเวลามันตัดไปแล้วจะให้มันกลับมาทำงานใหม่ไหมนะครับหรือว่าจะให้มันค้างไปเลยนะครับจนกว่าเราจะมาแก้นะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะนะครับแต่ถ้าเราไม่ตั้งแบบนั้นนะครับเราตั้งให้มันหน่วงเวลาหลังจากที่มันเกินไปแล้วนะครับมันตัดเราจะให้มันหน่วงอีกประมาณกี่วินะครับถึงจะให้มันมาต่อใหม่ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับทีนี้เรามาดูการต่อกันเลยนะนะครับผมจะต่อตัวแบตเตอรี่เข้าตัว inverter ก่อนนะครับตัวนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะนะครับถ้าเกิดว่าเรานำไปต่อกับไฟ สี่สิบแปดเนี่ยเครื่องไม่ทำงานนะนะครับต่อในไฟ สิบสอง ก็ไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมวัดแรงดันแบตเตอรี่ให้ดูก่อนเนี่ยนะครับ ยี่สิบหกจุดเจ็ด โวลต์นะครับอันนี้คือแรงดันแบตตอนนี้นะนะครับทีนี้ก็ทำการต่อได้เลย จะต่อบวกก่อนก็ได้นะครับลบก่อนก็ได้แต่อย่าต่อผิดขั้วนะนะครับถ้าต่อกับขั้วเนี่ยเครื่องพังนะนะครับพวกนี้มันไม่มีระบบป้องกันการต่อกับขั้วนะครับต่อผิดก็ฟิวขาดเนี่ยลบก็คือสีดำนะครับเนี่ยแดงก็คือบวกอันนี้ผมน่าจะเปิดสวิตช์ไว้อยู่นะมันติดทันทีเวลาต่อแบตเข้า เดี๋ยวผมปิดก่อนนี่นะครับเราต่อเสร็จนะนะครับเราจะใช้งานแล้วก็กดตรงนี้ เปิดแค่นี้เองนะครับ ตรงนี้จะมีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกแล้วนะนะครับเห็นไหมมันมาโชว์ตรงนี้ ตอนนี้มีแรงดันแบตเตอรี่ ยี่สิบหกโวลต์นะครับ ส่วนแรงดัน เอ ซี อ่าสองร้อยยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ส่วนกำลังวัตต์ยังไม่ขึ้นนะเพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบโหลดนะครับถ้าเราเสียบโหลดแบบนี้ นี่ หลอดไฟตัวนี้จะเป็นหลอดไส้นะขนาดหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ มันมาโชว์อยู่ตรงนี้เก้าสิบสามวัตต์นะครับก็จะมีการคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ นี่ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่เป็นจุดเดียวกันถ้าเรานำไปต่อใช้งานจริงๆนะนะครับพอเราเปิดเครื่องแบบนี้แล้วเนี่ยก็สามารถเสียบกระติกน้ำร้อนเสียบตู้เย็นพัดลมหลอดไฟหรือว่าจะหุงข้าวก็เสียบได้เลยนะครับมันมีอยู่แค่นี้นะนะครับหลักการใช้งานของตัว switching นะครับทีนี้นะครับถ้าจะให้ดีอย่างที่ผมเคยแนะนำไว้นะครับว่าตัวชิโน timer นะครับเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับในระบบพวกโซลาร์เซลล์นะครับเพราะไอ้ตัวนี้จะป้องกันไฟตกไฟเกินโหลดเกินอะไรต่างๆนะครับมันจะช่วย save อุปกรณ์ของเราได้ดีในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับทีนี้การต่อนะนะครับอันนี้ก็คือมันจะมีเขียนอยู่ข้างบนนะ Input นะครับข้างล่างก็คือไฟออกข้างบนก็คือไฟเข้าไฟเข้าก็คือไฟที่มาจากตัว inverter นี่แหละนะครับนี่เห็นไหมผมต่อมาจากปลั๊กแล้วก็เอาไปเสียบกับตัว inverter แบบนี้ เนี่ย ก็จะมาติดตรงนี้นะครับ เราก็เอาตรงนี้ออกไปใช้งานนะครับก็ต่อเข้าปลั๊กอีกทีนึงนะครับแบบนี้ นี่นะครับการต่อมีอยู่แค่นี้นะครับ ต่อไฟจากตรงนี้ เข้ามาต่อออกจากตรงนี้ออกไปใช้งานนะครับถ้ามีเบรกเกอร์ก็จะใส่เบรกเกอร์ด้วยก็ได้นะหรือจะไม่ใส่ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ใส่ก็ดีนะนะครับเวลาเราจะ เอ่อทำการซ่อมหรือว่าเปลี่ยนปลั๊กอะไรต่างๆมันจะได้ง่ายนะครับทีนี้เราก็มาดูการตั้งค่านะครับการตั้งค่าก็ไอตอนนี้ไฟออกแล้วนะเดี๋ยวเสียบให้ดูก่อนนะครับ นี่ นะครับไฟออกแล้ว การตั้งค่านะครับเรามาดูค่าพารามิเตอร์ต่างๆก่อนนะนะครับมารู้จักก่อนว่าค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันทำงานแบบไหนนะครับแต่ตัวนี้นะครับก่อนที่เราจะตั้งค่านะนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าโหลดของเราเนี่ยมันคือโหลดอะไรตัวนี้มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับพวกมอเตอร์โหลดที่เป็นปั๊มน้ำหรือว่ามอเตอร์เป็นโรงสีอะไรต่างๆได้นะครับเพราะว่าจะเป็นตัวหน่วงแล้วก็จำกัดโหลดแล้วก็ป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับเราเอาไปต่อกับไฟบ้านสมมติว่าเรานำไปใช้งานกับพวกเป็นมอเตอร์นะการทำงานของมอเตอร์เนี่ยมันจะมีการกระชากเพราะฉะนั้นการตั้งค่าเนี่ยเราต้องดูโหลดของเราเป็นหลักอย่างมอเตอร์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเสียบปุ๊บแล้วมันจะทำงานได้นะครับมันจะมีการสตาร์ทมีการกระชากนะครับแรงดันอาจจะตกเราต้องรู้ว่ามันตกเท่าไหร่แล้วการดึงกระแสเนี่ยกระชากเนี่ยมันกระชากเท่าไหร่นะครับเราจะต้องตั้งตรงนั้นเพื่อให้มันทำงานได้นะครับแต่ถ้าเป็นโหลดทั่วไปนะครับก็สามารถตั้งตามผมได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูก่อนว่าค่าแต่ละอย่างเนี่ยมันคือค่าอะไรนะการตั้งค่าก็กดปุ่มนี้นะครับปุ่มเซตเนี่ยนะกดค้างไว้นะครับ นี่ กดเข้าไปกดค้างไว้ถ้าเกิดว่าเราช้านะนะครับมันจะเด้งกลับนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในโหมดไหนก็ตามมันจะไม่บันทึกนะ นะครับมันจะเด้งกลับแล้วมันจะให้เราเริ่มใหม่อ่าดูนะ นี่เห็นไหมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าค่าตัวนี้ตั้งอะไรเราก็จดไว้ว่าจะตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเวลาเราตั้งมันจะได้ไวนะครับกดปุ่มเซตนะครับกดค้างไว้อ่ามาดูค่าก่อน พารามิเตอร์ พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับก็คือโวลต์เกินแรงดันเกินนะครับแรงดันเกินเท่าไหร่ให้มันตัดก็ตั้งตรงนี้ พารามิเตอร์ พี ศูนย์ สอง ก็คือมีแรงดันเท่าไหร่แล้วจะให้มันกลับมาทำงานใหม่หลังจากที่มันเกินไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตั้งตรงนี้นะ ศูนย์สาม ก็คือเรื่องเวลานะครับสมมติว่าเราดึงโหลดเกินจะให้มันเกินกี่วินาทีให้มันตัดนะครับ ต้องตั้งตรงนี้นะ พารามิเตอร์ พี ศูนย์ สี่ แรงดันต่ำแรงดันตกนะครับให้มันตกเท่าไหร่ อาจะให้มันตัดนะครับตั้งตรงนี้ พี ศูนย์ ห้า พี ศูนย์ ห้า ก็คือจะต้องมีแรงดันกลับมาอยู่ที่เท่าไหร่ให้มันจ่ายใหม่นะครับ กดไปอันนี้ก็คือ พี ศูนย์ หก พี ศูนย์ หก ก็คือเรื่องเวลาเหมือนกันนะครับโหลดที่เราดึงสมมติว่าเราดึงปุ๊บเนี่ยมันกระชากแล้วแรงดันมันตกต่ำมากๆเนี่ยจะให้มันดึงไปประมาณกี่วิให้มันตัดก็ตั้งตรงนี้นะครับ พารามิเตอร์ พี ศูนย์ เจ็ด นะครับอันนี้สำคัญนะตัวนี้แหละคือตัวจำกัดโหลดจำกัดกระแสนะครับกดไปตัวนี้ก็คือเวลานะครับสมมติว่าเราดึงโหลดเกินนะครับเกินประมาณกี่วิแล้วให้มันตัดนะครับกี่วิกี่นาทีตั้งตรงนี้นะครับ ไอ พี ศูนย์ แปด นะครับ พี ศูนย์ เก้า นะครับก็คือการหน่วงเวลานะครับสมมุติว่าโหลดเกินแล้วมันตัดหรือว่าไฟต่ำเกินแล้วมันตัดหรือ ดึงกระแสเกินหรือว่าไฟเกินมันตัดจะให้มันหน่วงกี่วินาทีนะครับถึงจะให้มันจ่ายใหม่ตั้งตรงนี้นะครับ พี สิบ นะครับ พี สิบ ก็คือเอ่อเวลาเราปิดเครื่องหรือว่าไฟดับหรือเราเปิดเครื่องใหม่ปิดเครื่องใหม่จะให้มันหน่วงกี่วิถึงจะให้ตัวนี้จ่ายไฟออกมานะครับก็คือตั้งตรงนี้นะครับ พี สิบเอ็ด นะครับตัวนี้จะเป็นการตั้ง auto นะนะครับ auto ก็คือสมมุติว่ามันตัดไปแล้วเนี่ย จะให้มันจ่ายเองไหมหรือว่าต้องมากดปุ่มเซตนะครับตั้งตรงนี้นะครับเห็นไหมอันนี้คือมันเด้งออกเองคือเรากดช้านะครับยังยังดูไม่หมดเลย แต่ค่าที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับกดข้ามไปได้เลยเนี่ยเมื่อกี้ถึงอะไรนะ เมื่อกี้ถึง พี สิบ ครับสิบเอ็ด ที่เหลือก็กดข้ามไปแบบนี้ได้เลยเนี่ยมันก็จะกลับมาสู่หน้าเดิมก็คือการเซฟแล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูการตั้งกันเลยนะครับกดปุ่มเซตนะครับกดค้างไว้ ตรงนี้จะต้องตั้งเร็วนิดนึงนะนะครับพารามิเตอร์ พี ศูนย์ หนึ่ง ไฟเกินนะครับผมจะตั้งไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับนี่ กดไปพารามิเตอร์ พี ศูนย์ สอง นะครับ ให้แรงดันกลับมาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วให้ตัวชิโน timer จ่ายนะครับผมจะตั้งไว้ที่สองร้อยยี่สิบก็คือให้มันเข้ามาสู่เป็นช่วงภาวะปกติก็คือสองร้อยยี่สิบถึงจะให้มันจ่ายนะนะครับ แล้วก็กดไป ตรงนี้จะเป็นเวลานะครับเวลาในโหลดที่ในเวลาในช่วงที่ไฟเกินนะครับผมจะตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีถ้าแรงดันเกิน ศูนย์จุดหนึ่ง วิไม่ใช่โหลดเกินนะอันนี้คือแรงดันเกินนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วิก็คือให้ตัวชิโน timer สั่งตัดเลยนะครับ กดไป พารามิเตอร์ พี ศูนย์ สี่ ตรงนี้แรงดันต่ำนะแรงดันตกแรงดันต่ำผมตั้งตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแล้วกันนะนะครับเนี่ย ถ้าโหลดมอเตอร์กระชากก็คงไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบหรอกนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ ทีนี้ พี ศูนย์ ห้า นะครับผมจะตั้งไว้ที่สองร้อยนะครับต้องมีแรงดันสองร้อยโวลต์นะครับเข้ามาถึงจะให้ตัวชิโน timer จ่ายจ่ายอีกทีนึงนะครับหลังจากที่มันตัดไปแล้วนะครับ พี ศูนย์ หก เรื่องเวลานะครับตรงนี้ตั้งไว้สัก เอ่อหนึ่งวิก็ได้นะครับในช่วงที่โหลดกระชากเนี่ยบางทีไฟจะตกนะเราตั้งไว้สักหนึ่งวิก็ได้นะครับ หรือต้องดูโหลดเป็นหลักก็ได้นะนะครับดูที่โหลดก่อนนะครับอ่าแล้วก็กดไปพารามิเตอร์ พี ศูนย์ เจ็ด อ่าตรงนี้สำคัญนะครับทีนี้โหลดที่ผมเคยแนะนำท่านไปว่าเครื่องนี้ผมแนะนำไม่เกิน สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ก็ประมาณกี่แอมป์ล่ะสิบเอ็ดแอมป์นะครับ การคำนวณก็คือตั้งเอา สองพันห้าร้อย ตั้งแล้วก็หารด้วยแรงดันสองร้อยยี่สิบก็จะได้แอมป์ออกมาก็มาตั้งตรงนี้นะครับนี่สิบเอ็ดแอมป์ก็กดข้ามไป ตรงนี้ก็คือเรื่องเวลานะครับจะให้มันโหลดเกินประมาณกี่วิถึงจะให้มันตัดนะครับผมจะตั้งไว้ห้าวินาทีนะครับ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะนะครับนี่ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่สิบเอ็ดแอมป์สมมุติว่ามีโหลดที่มันเกินสิบเอ็ดแอมป์นะครับมันจะตัดภายใน ศูนย์จุดห้า วินาทีกดไป เวลาตรงนี้หกสิบวิอ่าปล่อยไปเลยนะครับ การเปิดอ่าผมจะตั้งให้มันหน่วงไว้ประมาณสิบห้าวินะครับเพราะว่า inverter พวกนี้มันจะมีการค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับตั้งไว้ที่ยี่สิบวิ ที่เหลือก็กดไปอันนี้ก็ปล่อยไปนะครับให้มันเป็น auto ไปนะนะครับ นี่ก็แล้วแต่จะประยุกต์ใช้งาน นี่นะครับมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับการตั้งค่าตัวชิโน timer นะนะครับส่วนการหากำลังวัตต์นะครับเพื่อที่ต้องการกระแสมาตั้งตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าท่านต้องการใช้ไฟจาก inverter เครื่องนี้ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับท่านก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย ตั้งแล้วก็หารด้วยแรงดันแรงดันก็คือแรงดันที่ออกจากตัวมันนี่แหละนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์เราได้กระแสมาเท่าไหร่ก็มาตั้งตรงพารามิเตอร์ พี ศูนย์ เจ็ด นะครับท่านต้องการเท่าไหร่ก็ตั้งเท่านั้นแล้วก็เอามาหารด้วยแรงดันนะครับแล้วก็มันจะได้ตัวเลขออกมาแล้วก็เอามาตั้งตรงพารามิเตอร์ พี ศูนย์ เจ็ด นะครับตรงนี้ นี่ นี่นะครับถ้าท่านไม่เข้าใจก็ลองดูใหม่นะนะครับค่อยๆดูค่อยๆตั้งนะครับการเซฟก็กดข้ามข้ามข้ามไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราตั้งเสร็จแล้วก็มาเช็คดูนะว่าค่าที่เราตั้งมันจำไหมนะครับ กดเข้าไป ไฟเกินอ่ะสองร้อยห้าสิบ กลับมาทำงานสองร้อยยี่สิบเวลา ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ไฟตกเก้าสิบกลับมาทำงานใหม่สองร้อย เอ่อ เวลาหนึ่งวินะครับกระแสเกินโหลดเกินสิบเอ็ดแอมป์ก็คือ สองพันห้าร้อย วัตต์ เวลา ศูนย์จุดห้า วิให้ตัดการทำงาน หน่วงเวลานะครับหลังจากที่เครื่องตัดไปแล้วหกสิบวิ เปิดเครื่องใหม่ ก่อนที่จะให้ตัวนี้จ่ายให้มันหน่วงก่อนยี่สิบวินะครับนี่จบนะครับกดข้ามไปแบบนี้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือการต่อการใช้งานนะครับของตัวนี้นะนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูมาชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมส่วนท่านใดที่ต้องการอยากจะต่อตามรูปแบบนี้ก็สามารถแคปเอาตรงนี้ไปต่อใช้งานได้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับหรือจะเซฟเบอร์ add ไลน์ทักไลน์มาก็ได้เดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ